อืม
ทำส่วนเรียน
นี่ตรงนี้เขาเรียกภูเขาเซกใช่ไหม
ภูเสกสวนสวนภูเสกตรงนู้นเรือนรับรองก็ไอ้ดำตรงก้อนเออไอ้ลูออดมาไอ้ลูออดก็ไอ้สวงมา
ภูเสกนะ อ๋ออืม อ๋อ
ลูออดมาขายทางได้เหมือนกันนะ
เหรอ
เออไม่รู้จักทุกคนนะแต่เมียมันดีใจดี
อืม
เมียมันคนคนคน แต่ได้ทำงานอยู่ อุทยานนะ
อ๋อเหรอ วันนี้มาหาอาที่อำที่บ้านภูเสกอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
แต่ลาออกแล้ว
แล้วก็มาทำกับข้าวทานกันนะครับ วันนี้ต้ม ผักเหลียง ต้มผักเลียงไก่เลยนะต้มผัก
ต้มนี่ก็นี่เขาเรียกต้มเกลือกินนักน้ำพริก
อ๋อต้มผักเหลียงกับเกลือกินกับน้ำพริก
เออเนี่ย พอมั้ง
พอเอาพอพอแค่นี้พอกินสองคนไม่ปื้อหรอก
พอพอพอเออเออไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องใส่มัน
อืมอืมอืม
เยอะแยะแล้วเนี่ย
นี่ก็อยู่
เนี่ยพอได้กินนะ
อืม
ยังมีผัดผักเหลียงด้วยผัดไข่ด้วยเอ
ผัดผักเหลียงผัดไข่ผักเหลียงโอ้เลือกกินเลย
อ แล้วก็น้ำพริกเอออร่อยเนี่ย
อืมอ่ะ
เนี่ยของดีเดี๋ยวใส่เกลือนิดๆถ้ามันออกเค็มหน่อยเดี๋ยวไม่อร่อยนะ
อืม
เดี๋ยวมีไอ้เนี่ยใส่ถุงไป
ฮะ
เอาใส่ถุงไปลูก
อ๋อได้ได้ได้
ไปตรงไหนก็ได้ผัดอีก
อืม ของชอบไง
อืมของจอบของจอบของกิน
อืม
เราคนบ้านเราไม่ต้องกินอาหารกินบ้านเราเว้ย
ถูกต้อง อาหารพื้นบ้าน อร่อยอร่อย
บ้านผักเหลียงเนี่ยมันมีแต่จังจังหวัดชุมพรเมื่อก่อนมันไม่มีที่ไหนหรอก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาไปปลูกกันเยอะแล้วนะค
เอาเลยข้างล่างนี่ผมนึกว่าเป็นอะไรเป็นทางรถไฟเหรอ
ทางรถไฟก็เทรถไฟเราตรงนี้ก็ได้มายุ่งมากับร้านอาหารตรงนั้นแหละที่เขาเปิดร้านเติมถ้วยแน่อาหารก็ดำเออเดือนรับรองก็มัน
อ๋อ เหรอ เออเออเออ อืม อืม
ใต้คืนเป็นสามสิบหมื่น
อืม
หลักเลงมาเที่ยวที่เอาร้านเทียน
เหรอ
อืม
หนักเลงจังนะมายุ่งกับตัวบำรุงนี่หนักเลงเพนะ
ไม่แล้วมันไม่รู้จักใหญ่แหนบมันรู้จักน้อยโดนใหญ่แหนบก็ทีเดียว
นี่แหละ ไปให้ริ้วไปเลยนะ
ไม่ได้ได้ไปได้โทษถือได้
เออนั่นแหละยุ่งกับตระกูลช่วยบำรุงนี่ตายหมดเลย
อืมยุ่งไม่ได้ไอ้ดำนี่กลัวคนนกนะกลัวเขาติดเที่ยวคาแหมคาไรไม่ต้องกลัวมันมีปืนกูก็มีอ่าไม่แน่
อืม อืม อืมอืมอืมเออ
มันฆ่ากูคนกูฆ่ามันซ้ำ
เออ
บ่อเลยชี้หน้าบ่อเลย
อืม
ถ้าโลกูเป็นไรไปไม่ว่าคนนึงคนไหนมึง
อืม
แต่ถ้ามึงฆ่าโลกูคนไม่ฆ่ากูมึงตายห่า
อืม
ไอ้น่ตั้งไว้เลยอยู่มันจะได้หลักเลงพาไปซื้อจมน้ำเป็นทำเป็นการจมน้ำตาเจ้าของปั๊มมาเนี่ย
<laughs> เออ อ๋อเหรอ
เออจะเอาผีคอยทำนะ
อื ม แหม
ต้องรู้จักเหมือนกันเดี๋ยวรู้
่ อืม
แม่ อาเนบกับลูกชายตาพัดคนนี้เป็นธรรมดา
ไอ้ผมมาซื้อเรื่องนามสกุลผมมานานแล้วว่านามสกุลชมรุ้งเอาได้มาจากไหนสักที
อ้าวได้รู้ไม่ได้รู้
เออ
นั่นเลยมึงต้องหาที่อาเนบเพราะอาเนบคนเดียวที่อยู่กับผมรัฐอยู่กับผมโอมึงคนอื่นไม่ได้อยู่
อืม รายการ
พอแกจะเหลาทุกคืนตับวกตับ
รายการที่ห้า
ตับอุ่นแกไม่ใช่ธรรมดานะเน็บนะ
ให้มา อืม
ตับอุ่นก็พญาน้องจิก
อืม
พญาน้องจิกเลยคว้าผอไปไหว้กับพญายมราช
อืม
พญายมราชก็ไปไหว้ตักหลวงพ่อมาข้ามเท้า
อืมวัดมะขามเท่า
ทีนี้ก็ อยู่วัดมาข้ามเท้านี่วัดนี้นี่มันดังที่สุด
ใช่ใช่
ราชการที่จะราชการที่ต้องไปห้าอาทิตย์ละสองครั้ง
ใช่ใช่
ไปเห็นหน่วยการขอผอดีซ้อมรถได้เป็น
อืมอืม
ขอได้ไหมหลวงพ่อเด็กคนนี้ขอไปอยู่กับกับผม
อืม อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนี่ย อ่า อ่า ท่านพญาเขาฝากมา
อืมอืม
ท่านพญาหนองจิกเขาฝากพญายมราชพญายมราชไว้ในวังไม่ได้เนี่ยเอามาขวากไว้
อืม อืม อืมอืม
ให้อาตมา พอแกเหลานะ
เออ เออ
นี่พอแกเหลานี่ได้มาจากพอเลย
อืม
แล้วพอว่ากำลังซึ่งก็ ทีนี้พอว่าแกน ฮะ เออเออ ข้าวก็ไปนี่ไม่รู้ ไม่รู้แต่ซึ่งแต่ดำมือซึ่งจำอาเนบไว้อาเนบเนี่ยอยู่กับพอโอมึงตลอดเวลา
ใช่ใช่ผมรู้แล้วผมเด็กๆผมรู้
และซึ่งไม่ต้องบอกว่าอาเนบได้มาจากใครได้จากพอทางนั้นได้จากพอพอหลามาหมด
อืม
พอว่าแกนเขาต้องผ่านนี่ ผักผัวแกนพออายุห้าสิบว่าจะเป็นเสื้อจะงอคนเสื้อ
อืม
แกจะเอาข้าวไปให้ถั่วแกซึ่งพอแกบอกว่า ไม่ต้องไปแล้วที่ถั่วท่านอีสามวันไม่ต้องไปจะวันพระจะข้าวปลาแล้วจะเป็นเสื้อแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปแล้วซึ่งพอว่าแกต้องไปแกย่ารู้นี่
เออ เออเออเออ
แกย่ารู้ว่าเพื่อแกพ่อแม่ไปธรรมดาเอาข้าวไปกินทุกวันแกจะละหนังหันลายทุกวัน
เออเออ ก็เลยไปดูว่างั้นแหละ
ก็ไปดูบอกไปพระขมาผาไปกับคนคนเสื้ออ๋อแล้ว
อ๋อ
คนเสื้ออ๋อแล้วลายพัดร้อนแล้วพอว่าน่ะ
อืมอืมอืม
แกก็โอ้เป็นเสื้อก็มาแล้ว ถั่วจะไม่มีแล้วเสื้อกินใช่แล้วเสื้อมาหนังแทนแล้ว
อืม
นั่นแกก็เลยพอรู้นั้นก็เลย ขอขอเดียวว่า น้องก็ได้เทียน้องนามที่ใหญ่ที่สุดของปัตตานี
อืม
พออ่ะตรงนั้นหาปลากินตรงนั้นตั้งปีสามสามอำเภอมากินแค่ปลาในนั้นเนี่ยตรงนาเกตนะเนี่ยเออบ้านนาเกตวิทยา
อืมอืม อ๋อบ้านนายเกตอืม
เออบ้านนาเกตวิทยาคือบ้านพอโป
อืม ก็ผม
ไม่มีนะมีชายคนเดียวแต่ผอเนาะนั้นยิ่งเพนะแต่ว่าเขาชายนำพระกุช่วยบำรุงมัดไอ้ไอ้หลัวอ้อยวะ
อืมยิ่งงด เออ อืมอืม
เขาช่วยชายช่วยบำรุงเพ ป้าเออวะไอ้หลัวอ้อยมันไปหลัวอ้อยเขาฉวง
อืมอืม
หลัวเคยเจอปลาก็อ้อย
เจอ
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 ออดเหรอ
ออสก็เจอออสมันก็ที่หนังสือที่บ้านผมเนี่ย
เออ ไม่จ่ายเวลามันย้ายทำงานแล้วนี่
อ๋อยังยังไม่เจอเลยบรรสุรากรใช่ไหมอยู่หาดใหญ่เนอะ
นี่มัน ด่านสุกากรมันอยู่แค่ด่านชะเดาอ่าชะเดาไปห้าเธอจูเกียรช่วยบำรุง
สะเดาสะเดาเอออยู่สะเดา อืมนั่นเลยมันเป็นอยู่สะเดา
มันก็มันก็น่าสงสารนะทีเดียวไม่มีใครเอาไว้ดำเรามาอยู่มูก็ไม่เอาไม่เอามันโมกัน
อืม อืมเออมันคีโม
มันโมซึ่ง มันขี้โมซึ่งมันพูดในโครงข้างพูดในคนคนนั้นนะนะทีนี้
เออ
ทีนี้ก็ ตอนหลังไงตอนหลังมันพูดให้มันควังว่าโลออดถ้าเราที่มาอยู่กับผีกับน้องโลออดทำตัวพันนี้ไม่ได้นะโลนะ
อืม
ไม่ได้โลต้องทำไหมแล้วทำบันเผือป้าเอาแล้ว
<laughs> อืม
มันทำพันผืออ่ะป้าเอาเหลือกูว่าทำพันผือทีเดียวกูก็บอกไม่ค่อยถูก
อืม อืม
เออกูก็บอกมึงไม่ค่อยถูกว่าจะทำพันผือ
เออ
เออนะมาอยู่แค่บ้านให้เรียนหนังสือ พอจบส่วนซี่จะไปเรียนการคติเทระนองปีบุกเบิกเออไอ้ดำว่าผ่านแต่ถ้าปีบุกเบิกแม่มันต้องผ่านไอ้ออดอะ
อืม อืมอืม อืม
พอมันผ่านก็มันจริงไงเนี่ย
เออไปเรียนมาไง
เออ เออมันไปเรียนแค่ระนองเลยขายการออกงานกัน
นี่ใส่แหละใส่อะไรมั่งนี่
ใส่แต่เกลือ
ใส่อะไรยัง
ใส่แล้ว
อ๋อใส่เกลืออย่างเดียว
เออใส่เกลืออย่างเดียว
อืม
เนี่ยได้แล้วเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย
ต้มผักเหลียงกับเกลือ
อ่ากับผักเหลืองเนี่ยเออเนี่ยกินกับน้ำพริกไม่ต้องใส่อะไรหรอกเออไม่ต้องใส่อะไรเนี่ยอร่อยแล้ว
อืมอร่อยแล้วอร่อยแล้ว โอ้กินกับน้ำพริกไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหมอืมอืม อืม
อร่อยแล้วเอาไปเลยทานข้าวกันไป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 ทุกไป
มิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวและมิสเตอร์ถา on tour ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
อืมไปไปทานข้าวกัน เออมาทีหลังเอาหลู